ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ที่ชื่นชอบการเลี้ยงผึ้งโพรงนะครับเนาะ การเลี้ยงผึ้งโพรง หมวกก็ยังไม่ได้ใส่ให้หรอกครับ ลืม มาแล้วครับใส่หมวกก่อนสัน ครับ ห้างนี้ เป็นห้างที่10ครับพ.ศ. 2561นะครับเอ้ย62 62ครับ วันที่เป็นวันที่16 เมษายน 2562ครับ กระถางปูน กระถางดินเผาครับนี่ โอ้อันนี้เขียนไว้อยู่ครับว่าเขาเมื่อใด วันที่1 เดือน 2ครับ 2562ครับ มาเบิ่งครับ นี่เนาะครับเนาะ วันที่1 เดือน 2ครับ 2562นะครับเนาะโอเคครับ
นอน
โอเคออกก่อน ไปทั้งหมดเลย
อือฮึ
อุปกรณ์มัน เดี๋ยวนะ
นั่นเลย
ครับพี่ ทั้งหมดเต็มปะ เต็ม
ต้องยับพี่
ต้องยับไปข้างหน้า
โอเคได้แล้ว ติ๊ก
หนึ่งสอง อึ๊บ โอ้ เดี๋ยวให้พี่น้องมึง จำเป็นต้องเอานะครับเนาะ บ่ซั่น ฝนตกห้ำก่อน พอถ้าฝนตกห้ำแล้วนั่น เอาบ่ได้ครับเก็บบ่ได้ถามว่าเก็บได้บ่เก็บได้อยู่แต่ว่าน้ำผึ้งจะบ่มีคุณภาพครับ ถ้าฝนตกก่อนแล้วก็ ความชื้นจะหลายพอความชื้นหลายปุ๊บ น้ำผึ้งก็จะมีความชื้นหลายแล้วก็เวลาเราเอาไปกรอกใส่ขวดจังซี้ มันก็สิเป็นฟองเป็นฟองขึ้นมาครับ อันนั้นน้ำผึ้งแท้คือกันครับแต่ว่า มันก็บ่ได้คุณภาพครับอันนี้คือเกร็ดความรู้หนึ่งนะครับเนาะ ให้เก็บก่อนฝนครับ อาจารย์ครับ พ่นควันใส่ผมนะครับ เดี๋ยว เบิ่งนางพญาก่อน เราเห็นนะครับเนี่ย พักไปเอาอันนั้นมาให้พี่น้องเบิ่งนางพญาเห็นละ ตัวนี้คือตัวน้อยแท้ เห็นบ่นี่ อยู่ปลายนิ้วผมนี่ครับ ก้นมันจะแหลมๆยาวๆครับตัวใหญ่ ซ้ำผึ้งตัวผู้ครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะต้นไตขึ้นมาเมื่อ เด้อ เอาไตขึ้นมาเอาบ่ไต บินขึ้นกันครับนางพญากันเลย นี่ครับ เห็นแล้วเนาะ เห็นชัดบ่พี่น้องเอาบินแล้วครับ นี่ครับนี่ เห็นบ่ นี่เนาะเห็นชัดอยู่เนาะนี่เนาะเห็นชัดอยู่เนาะ นี่ครับ นี่คือนางพญาครับ เดี๋ยวเด้อนี่ครับ โอ้ติดปีกเปียกแล้ว นี่เนาะนี่นางพญาครับ นี่ปล่อยลงในกล่องคือเก่าครับ ลงไปแล้วครับ ควันเข้าดัง บ่เอาดอก ปล่อยเลย พอแล้วพอแล้ว เหมือนเดิมแล้วครับ ถึงแม้สิเป็น แผ่นใหญ่ น้ำหวาน อยู่ตรงนี้ ผู้ซอยครับเอากล้องมาใกล้ ให้พี่น้องเบิ่ง น้ำหวานครับเนี่ย อันนี้ตัวลูก ปกติผมต้องจงแผ่นสุดท้ายไว้เพราะว่าแผ่นสุดท้ายมันหักออกมาแล้ว ผมก็เลยจงแผ่นนี้ไว้เลยเนี่ยครับสังเกตเบิ่งฝ่ามืออะ ฝ่ามือเนี่ยฝ่ามือนะครับเนาะ เดี๋ยวนะ แม็กกันแล้วกันครับเนี่ยเนาะแม็กอ่ะ นี่ครับ แม็กเย็บนะครับเนาะ เทียบให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งใหญ่อยู่ ถึงใหญ่เขาก็จงไว้ครับ แล้วก็ปิดไว้คือเก่าไฟครับอย่าให้มัน หัก ทางไหนเนาะแบบนี้เนาะ อาจจะแม่นนี่ละ นี่ครับ เอาละครับพอวางเสร็จปุ๊บเราก็เฮ็ดให้เหมือนเดิมครับบางนึงนี่ผมมีไม้ค้อน ค้อนตัวนี้บ่ถ้าจำบ่ผิดนี่ กระเบื้องวางไว้ที่เก่าครับ ครับเป็นอันเสร็จสมบูรณ์ ในการเก็บน้ำผึ้งนะครับเนาะ ขอบคุณสำหรับการติดตามในคลิปนี้นะครับเนาะ พ่อแม่พี่น้องท่านใดก็เว้าคือเก่าเหมือนเดิมครับ ท่านใดสนใจก็โทรมาครับแล้วก็ มี ID ไลน์มี Facebook อยู่ใต้คลิปเนาะครับเนาะ ฝากกดแชร์แล้วก็ กดไลค์กด Subscribe นะครับ ครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ